สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ่าววุฒิพากินพาแซ่บ Channel มาพี่น้องมาเมื่อนี้สลองผู้ติดตาม สี่พัน คนนะครับผม <laughs> ได้หน้ากากหมูพี่น้องเอ้ยเอามาฝากพี่ต้อน้อง ผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ช่องบ่าววุฒิตลอดมานะครับเนาะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บ่าววุฒินะครับเด้อ เออทางช่อง YouTube บ่าววุฒิพากินพาแซ่บ Channel นะครับแล้วก็ทางเพจนะครับบ่าววุฒิพากินพาแซ่บ Channel นะน้องมามาแซ่บๆน้องกันมื้อนี้โอ้ย ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดย่างหน้ากากฮ้อนๆย่างใหม่ๆเลยพี่น้องนี่ จิ้มซีฟู้ดกับแจ่วปลาร้าอีพี่แจ่วปลาร้านี่ เห็นบ่ ย่างใหม่ๆแห้งๆเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อมา เอาพี่ พูดนะ เสียงหู กรอบๆเลยพี่น้องมา มาแซ่บๆน้ำกันเด้อ ขอจัดแก่ข้าวกันพี่น้องเอ้ยพอได้กินข้าวแซ่บเนาะ บ่ว่ากัน ฝนครึมๆมาฟ้าครึมๆมาล่ะสิตกละฝนก็ได้ โอ้ย จ้องแต่สิตกอย่างเดียวช่วงนี้มา พอได้กินข้าวแซ่บ โอ้ยคักคักคักพี่น้องเอ้ย กรอบ ย่างกรอบๆเลยพี่น้องนะ <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ นี่เป็นส่วนใบหูนะครับ อืม คักๆพี่น้องเด้อ อุ้ยเจียว เจียวซีฟู้ด ไว้หมองนี่นะ อืม พริกหยวก มีความเผ็ดนิดหน่อย อืม กรอบครับกรอบมาก ฟังพี่เป็นแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกความแจ่วซีฟู้ดความพี่น้องนะ จุ่มเข้าไป อืม ย่างประมาณชั่วโมงหนึ่ง ต้มก่อนนะเอามาย่าง ต้มเกือบเปื่อย แซ่บพี่น้อง ครั้งแรกของช่อง อืม อืม